เอา ไม้แรกได้ไปแล้ว แหกหมาน ปลาค่อน้อยตัวหนึ่งหาไปให้คุณแม่มะลิทองป่น ส่วนสิได้อีกบ่ บ่ฮู้ ไปหาซัลโวหนู สักปลา ไล่ปอบ ไล่เป้า ไล่กระหัง ไล่กระสือเฮา บัดทีนี้ก็สำคัญคือกองข้าว เอฟซีขอมานี่ นี่เลยคือกองข้าวยิงหนู บ่าวมีจัดให้แล้วเด้อครับเด้อ กองไว้ประมาณ 20 กว่ากอง ได้บ่ได้ ได้จักโต หรือว่าสิบ่ได้เลย หรือว่าได้โตสองโตก็เอาเนาะพี่น้องเนาะ เอาตามความเป็นจริง บ่เมก หนูธรรมชาติเลือดร้อยเบิดแล้ว บ่มีหนูเลี้ยงดอกคู่มื้อนี้พี่น้อง ส่วนตัวบ่าวมีแล้วคือปิดฟาร์มหนูเลี้ยงไปแล้ว เหลือแต่หนูธรรมชาติเอาไปเลี้ยงไว้ แล้วเฮาไปเบิ่งว่าเฮาได้จักโตแล้ว โตเป็น ส่วนโตที่มันตุยเย่แล้ว ที่มันเบิดชีวิตแล้วก็อยู่ในตู้ เหลือแต่โตเป็นที่เอาไปเลี้ยงไว้ อ่ะ ไปลุยกัน ไปเบิ่งกัน สมวกกะดังที่บอกพี่น้อง สมวกซี่หนึ่งมันหลุดไปแล้วนี่ เห็นบ่นี่ นี่ สมวกซี่หนึ่งมันหลุดไปแล้ว หัก สมวกบ่ครบองค์ประกอบแล้ว เฮาสิหมานบ่หมาน มาเบิ่งกันพี่น้อง อ่ะ ซ่างมัน คันหมานมันก็สิได้โพดตั๊ว ต้องขออนุญาตปิดไฟเด้อพี่น้องเด้อ เปิดไฟแจ้งบ่ได้ ปลามันแฉะพี่น้อง แฮงน้ำน้อยแฮงปลาแฉะ โอ้โห อยู่บ่ ได้ เอา หมานแต้มแรกแล้ว ต่อเลยเฮา ต่อเลย น้ำคือขุ่นเด้พี่น้อง น้ำเป็นขุ่นๆ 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 เดี๋ยว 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 ขออนุญาตปิดแฟลชเพื่อลดความรุนแรงของภาพเนื้อหาเด้อพี่น้องเด้อ เอา พยายามให้ชัดเจนที่สุดครับ อยู่บ่อยู่ โอ้ย บ่น่าจะอยู่ โอ้ย อยู่พี่น้อง อยู่ อยู่ ห่วย มื้อนี้คือเป็นทรงมันหมานพี่น้อง เป็นทรงมันหมานเด้มื้อนี้ นี่ ก่อนสิไปซัลโวหนู เอาปลาไปฮองท้องซะก่อนเนาะพี่น้องเนาะ ไป เว้าแฮงก็บ่ได้ หมายหนูก็อยู่นี่ แก้ว ไปพี่น้อง เห็นอยู่ปากฮูหนูน้อยซัลโวบ่ได้ มันจ่อโพด มันจ่อโพดพี่น้อง มันจ่อโพด คันมันบ่จ่อได้ซัลโวอยู่ แม่นซัลโวไปมันก็เละน่ะนะ อยากเอาไปเลี้ยงมากกว่า ปากฮูชัดๆ เลยว่าหั่น โคตรเสียดาย คันถอยออกมาจักสี่ห้าก้าวก็พอซัลโวอยู่ ไป หมายใหม่พี่น้อง ฟ้าวไป น้ำเป็นขุ่นๆ พี่น้อง น้ำเป็นขุ่นๆ บ่ใสคือเก่า เหลียวบ่เห็นตัวปลาทางลุ่มดีนี่ ขออนุญาตเปิดแจ้งจักหน่อยเด้อครับเด้อ เอา ตัวใดอยู่ก็ได้ คันแจ้งหลายปานบ่อยู่ เสียงสนูว่าวก็ตะแม่นม่วนคัก บักใหญ่อยู่จั่งซั้นมึงเด้เนาะพี่น้อง ตัวเดียวพอเลย เดี๋ยวก็ต้องมีละ เดี๋ยวก็ต้องมีละ มันต้องเผยเฮาจักเทื่อละพี่น้อง ถ้าเบิ่งช็อตเด็ดพี่น้องผม ถ้าเบิ่งช็อตเด็ดโดนใจพี่น้องผม ฟุกบ่ ต้มได้เลยตัวนี้ ต้มได้เลยตัวนี้ โอ้ย อยู่ในแม่ สาธุ เอ้า อุ้ย หลุดวะพี่น้อง หลุดเสย อุ้ย ตัวบักใหญ่แม่ โอ้ ว้าว โอ้ โอ้ย นี่แหละสมวกบ่พร้อม โอ้ย น่าสิลงงุมแม่วังหัน ข่อยคือซั่วแท้วะ บ่มี โคตรซั่วเลยพี่น้อง โคตรซั่วเลย น่าสิลง น่าสิงุมเอา โอ้โห ปลาค่อตัวนี้ต้มอิ่ม โอ้ย หลุดเสย เนี่ยเอ้ย เฮ็ดจั่งใด๋สิพ้อแนวนี้อีกวะ เฮ็ดจั่งใด๋สิพ้อแนวนี้อีกวะ มันบ่ดิ้นอีกแล้วแม่งเอ้ย ก็ว่าแม่นบ่ถืก โคตรเสียดาย โอ้ นี่ตัวหนึ่ง เนี่ย เข้ามุมมืดแล้ว โอ้ย ขอแหน่จักตัว ใหญ่ๆ มันๆ เนี่ย ไป ยามบ่วง โอ้ย โคตรเสียดายเลย อยู่ไสเนี่ยบุบ่วงก็ได้ โอ้ย คันได้ปลาตัวนั้นสิส่วงอยู่พี่น้อง อยู่ไสละบ่วงข่อย เฮ้ย ห่างไว้แถวนี้ตัว โอเค บ่ซูน บ่ติง บ่นเบิดแล้วบ่พี่น้อง หนูก็ได้ เอา หมานอยู่หลังแรก หมานอยู่ หมานอยู่ หมานอยู่พี่น้อง หลังแรกหมานอยู่ คิดว่าถืกนั่นแหละ อุ้ย เอาไปเลี้ยง พอดีพี่น้อง พอดี นี่ ส่ำนี่ก็ถืก ส่ำนี่ก็ถืก โอเคเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวกลับมา เดี๋ยวจั่งกลับมา ไปเบิ่งหลังอื่นต่อก่อน ไปเบิ่งหลังอื่นต่อก่อน ถืกตัวหนึ่งแล้ว ถืกตัวหนึ่งแล้ว หมานแล้วตัวหนึ่งแล้ว หลังอยู่นี่ไปไส โอ้ ว้าว ตัวบักใหญ่ ตัวบักใหญ่ ตัวบักใหญ่เลย ว้าว ใส่ละ ตัวบักใหญ่เลย เอา ได้ฮอดปลากระเดือด ขอโทษ หมานว่ะ มื้อนี้หมานว่ะ แต้มที่สองจัดไป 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 จวดพี่น้อง แต้มที่สองพี่น้องผม งามงาม งามงามเลยพี่น้อง Yes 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 จั่งกลับมาเอาเนาะพี่น้องเนาะ จั่งกลับมาเอา งามงามพี่น้องผม งามงามพี่น้องผม <laughs> เอา สบายใจได้สองแต้มแล้ว บ่วงบ่หลายเด้ ขอซัลโวปลาต่อ โอ้ย สมวกซี่หักไว้เนาะ ก็จักสิว่าจั่งใด ซัลโวปลาต่อพี่น้อง บาดกำลังใจมา กำลังใจมาแล้วพี่น้องผม เน้นๆ ปลาบาดนี่ บ่ถืกบ่เป็นหยัง บ่ถืกบ่เป็นหยัง เอาใหม่ เอาใหม่ ใจเย็นๆ อยู่บ่น้อ ถืกมิน อุ้ย แก้วพี่น้อง แก้ว สิแบนสิใดก็ซ่าง หาอยากหากินเว้ย หาอยากหากินเนาะพี่น้องเนาะ ยังสิมาโทษเฮาอยู่ก็บ่จักคำว่าล่ะ เฟซบุ๊กก็ดี ยูทูบก็ได้ โตนี้สิอยู่บ่ บ่อยู่ สลิดนี่เอายาก โตนี้สิอยู่บ่ อยู่ สลิด ได้การพี่น้องผม แก้ว บอกแล้วกับบ่าวมีเบิ่งกันยาวๆ พี่น้อง กะสิติดเหลืองกะติดย้อนหนูนั่นล่ะ เฮ็ดคลิปบ่ได้เงินแม่นบ่าวมีผู้เดียวเด้อ เฮ็ดคลิปหาอยากหากินแล้วบ่ได้เงิน บัดหาปลาแทงดุๆ แนวนี้ แทงดุๆ แนวนี้ บ่แบน บ่แบน งามๆ ใส่งามๆ พี่น้อง เปิดแฟลชบ่ได้เด้อครับเด้อ เปิดแฟลชบ่ได้ อย่าว่ากัน เปิดแฟลชโทษหนักกว่านี้อีก เปิดแฟลชโทษหนักกว่านี้อีกพี่น้อง ต่อพี่น้องผมต่อ เอา ตัวนี้คือตาย ตัวนี้ตายพี่น้อง เห็นบ่นะ ตัวนี้ตาย บ่เอา ใจขาดตายลัดพุ้นบ่ ต่อ เป็นโลอีกมื้อนี้ ต้องเป็นโลอีก เอาให้พี่น้องไอ้นี่กันนะ ให้พี่น้องบอกว่าพอแล้ว พอแล้ว บ่าวมีว่ากันนะ น้ำขุ่นแนวนี้ตัวใหญ่มี แต่ว่าประเด็นสำคัญคือมันบ่จอดให้เฮาซัลโว ใจเย็น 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 ฮอยหนู เดี๋ยวสิได้ย้ายบ่วงมาห่างพี้พี่น้อง มีคลองอยู่จั่งซี้ นี่ สิได้ย้ายบ่วงมาห่างจั่งซี้พี่น้อง คลองหนูคักๆ เลย โอ้ โอ้ สำคัญเนาะหนูนี่ ไปพี่น้องผม เอา จะส่ำนี้เนาะพี่น้องเนาะ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ ได้ต้มหนึ่งแล้ว ไปเอาหนูกัน บาดเห็นแล้วเนาะครับเนาะ ได้สองแต้มม่วนๆ พี่น้องผม ไป